นักข่าวมากๆ ไม่ค่อยได้ยิน อยากเปิดใจเธอจะเจอใครซ่อนความรักอยู่ หัวใจ ดวงเดียว รักเธอสิ้นชีพขาด อยากให้เธอจำใจฝืนรักเคยชื่นเวียนคืนเธอจาง รักเลือนลางจะวางเธอกลับเย็นชา จะเปลี่ยนแปลง จะทุ่มเทใจเกือบไปแล้วหนอหยุดรอรักได้ พบใครใหม่ๆย้ำใจไม่ขอเสี่ยงกัน เธอจะจากไปไหน พบใครใหม่ใจเธอเปลี่ยนแปลง จากไปแล้วใจขอคืน เก็บกอดดวงใจที่เธอทำลายนี่ใจฉันกรำหัวใจอ่อนๆร้าวร้อนเมื่อรักโรยรา ลืมเธอลืมได้ไหมช้ำใจเก็บใจที่ผ่านมา หยุดคิดตั้งใจว่าจะขอพักใจ อะไรกับเธอ รักเราในใจรู้ไหมใครทำเจ็บจิตใจจำเธอทำฉันเพ้อ ความจริงเขารักเธอมากกว่าใคร เมื่อจุดจบของความรักพบกันทุกคืนทาง บาดลึกในใจสิ่งหวังหมดทางใช่ไหม ว่าเว เมื่อที่เทหัวใจ สิ่งที่เธอเหลือให้ สุดท้ายคือรอยรักเก่า ใจ ใจ เกิดเป็นครูสอนเขา จะมีใจให้เขา ควรรักเขาเพียง ครึ่งใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เพียงครึ่งใจ ฮะ ได้จ้า ขอบคุณครับ แย่งพูดเลยก็เราจะถามว่าแบบใครที่ไม่ได้รักนัดเพียงครึ่งใจอะไรเงี้ยตอบกลับมาแล้วยังไม่ได้ถามเลยอดเล่นมุกเลยอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ก็คือว่าบทเพลงเมื่อสักครู่นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากใครไทยสิ อ๋อโหถูกต้อง พี่พัชชานะครับร้องเพลงนี้ไว้อย่างอลังการงานสร้างมากใน The Master นะครับขอบคุณครับผมก็เลยอยากที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้ตัวเองบ้าง ขอบคุณครับฮะอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อครับผมเดี๋ยวก่อนนะก็คือว่าอยากจะร้องเพลงนี้ให้ได้เพราะๆแบบพี่เขาบ้างก็เลยไปฝึกมานะครับ ขอบคุณครับ โอเคเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเพลงช้าติดกัน3เพลงแล้วเนี่ยนะ ก็อยากจะมีเพลงเร็วๆกับเขาบ้างไหม แต่ว่าไม่ใช่นะต้องไปดูครับ